เมื่อช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายธนวัฒน์เลิศศรีนภาพร รองนายกเทศมนตรี นายวิสิทธิ์ลิ้มธนสาร ประธานสภาเทศบาลนครสมุทรสาคร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างสนามกีฬาฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมลู่วิ่งยางสังเคราะห์ของโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยค่ะ ด้านนายชุมพลจันจรัสวัฒนานายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครได้เปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาสถานศึกษาและชุมชนที่เทศบาลนครสมุทรสาครให้ความสำคัญเพราะโรงเรียนนี้อยู่ภายใต้การบริหารดูแลโดยตรงของเทศบาลที่ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหกโรงเรียนประมาณ หกพัน คนแต่ว่ายังไม่มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานเพียงพอต่อการเรียนต่อการฝึกซ้อมและจัดกิจกรรมกีฬาขนาดใหญ่โดยสนามกีฬาแห่งนี้ใช้งบประมาณเงินสะสมของเทศบาลนครสมุทรสาครประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในจำนวนเงิน สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท และดำเนินการก่อสร้างภายในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ในส่วนของเทศบาลนครนะครับ ซึ่งในเขตเทศบาลนครสมุทรสาครเนี่ยเรามีโรงเรียนในสังกัดอยู่หกโรงเรียน มีนักเรียนอยู่ประมาณ หกพัน คน แต่ว่าในเขตเทศบาลเนี่ยเราไม่มีสนามที่เป็นมาตรฐานเลย ไม่ว่าเป็นสนามบอลหรือว่าลู่วิ่งนะครับ คือทางผู้บริหารสมาชิกสภานะฮะได้มีนโยบายที่จะสร้างสนามกีฬาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีที่ฝึกซ้อม แล้วก็จัดการแข่งขันของโรงเรียนทั้งหกโรงเรียนได้นะฮะซึ่งจะต้องเป็นสนามที่มาตรฐาน ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะมีการแข่งขันนะฮะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสู่ความเป็นเลิศนะฮะทั้งส่งการแข่งขันในทั้งภาคและระดับประเทศ
ทั้งนี้ภายในสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยประกอบด้วยสนามฟุตบอลหญ้าเทียมซึ่งเป็นสนามฟุตบอลเก้าคนพร้อมลู่วิ่งยางสังเคราะห์กว้าง สี่จุดห้า เมตรขนาดความกว้างทั้งหมด เจ็ดสิบสามจุดห้า เมตรยาว เก้าสิบสอง เมตรพื้นที่รวม เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรพร้อมก่อสร้างทางเท้าและระบบระบายน้ำลานจอดรถพื้นมีรั้วกั้นโดยรอบสนามพร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างรอบสนามก่อสร้างและติดตั้งเสาธงชาติสูง สิบแปด เมตรพร้อมฐานรองโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะโดยสนามกีฬาแห่งนี้ทางเทศบาลนครสมุทรสาครจะจัดให้เป็นสนามฝึกซ้อมกีฬาเพื่อการแข่งขันและออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพนักเรียนในสังกัดเทศบาลและจะจัดเฉพาะการแข่งขันกีฬาเท่านั้นเพราะสนามนี้เป็นสนามที่ได้มาตรฐานทั้งหญ้าเทียมก็เป็นมาตรฐานของฟีฟ่าลู่วิ่งก็เป็นยางสังเคราะห์มีทั้งหมดสี่ลู่รอบสนามเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกซ้อมและแข่งขันค่ะ
ครับในส่วนของสนามเนี่ยนะครับก็คือเราจะใช้ สำหรับให้นักเรียนเนี่ยฝึกซ้อม เพื่อการแข่งขันนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพ กับนักเรียนในสังกัดของเทศบาล นะครับซึ่งเราจะ จัดเฉพาะการแข่งขันกีฬาเท่านั้นกิจกรรมอื่นเราจะไม่จัดเลยเพราะเนื่องจากว่าสนามของเราเนี่ย เป็นสนามที่ได้มาตรฐาน ก็คือใบหญ้าเนี่ยเป็นมาตรฐานของฟีฟ่า นะครับลู่วิ่งก็จะเป็น ยางสังเคราะห์ กว้างประมาณ สี่จุดห้า เมตรรอบสนามเพื่อให้นักเรียนได้มีการแข่งขันและฝึกซ้อมครับผม ลู่วิ่งในเบื้องต้นนี่มีสี่ลู่ครับเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกซ้อม เพื่อการแข่งขัน ครับ
นอกจากนี้ในส่วนของภาคประชาชน เทศบาลนครสมุทรสาครก็ได้ตระหนักเป็นอย่างดี โดยจะเน้นทางด้านชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬา ทั้งกีฬาที่เป็นมาตรฐาน กีฬาพื้นบ้าน เพราะในเขตเทศบาลนครสมุทรสาครไม่เคยมีสถานที่จัดกิจกรรมเหล่านี้ จึงคิดว่าในอนาคตจะใช้สนามนี้ เพื่อประชาชนชุมชนได้เข้ามาใช้งาน ส่วนการใช้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งนี้สำหรับประชาชนทั่วไป เทศบาลนครสมุทรสาครจะมีการประชุมเพื่อหารือถึงกฎเกณฑ์ต่างๆกันอีกครั้งส่วนลู่วิ่งนั้นประชาชนสามารถเข้ามาใช้เดินวิ่งเพื่อออกกำลังกายกันได้ค่ะ สัมภาษณ์
ครับในส่วนของภาคประชาชนนะครับซึ่งเทศบาลนครสมุทรสาครเราก็ได้ตระหนักดี นะฮะ ก็เราจะเน้นทางด้านชุมชนนะฮะ ไม่ว่าการจัด กิจกรรมการแข่งขันกีฬา หรือ ไม่ว่าจะเป็นกีฬามาตรฐานหรือกีฬาพื้นบ้านทางประชาชนในเขตเทศบาลเราไม่มีสถานที่เลย นะฮะในการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆทางเทศบาลก็คิดว่าจะใช้สนามนี้เพื่อให้ประชาชน ชุมชนได้เข้ามาใช้งาน ครับและ นโยบายของเทศบาลเราก็จะมีการจัดเทศบาลขับ นะฮะเพื่อสำหรับภาคประชาชนและอาจจะให้มีการจัดชมรม เพื่อ มาฝึกซ้อมกีฬาหรือฟุตบอล นะครับ